เออวัวแพ้รอคอน <laughs> ชิบหายแล้วต้นชิบหายแล้วต้นดับทองต้น ต้นดับทองต้นเออ ไปเราไปแล้วต้น
ดาวโค้งตกแล้ว
เอางี้ต้นไว้มึงสุ่มเลยเบเฮมอสออกอะไรต่อไปมึงเอาอันนั้นโอเค
โอเคแล้วถ้าเขาออกบิงมากูกูต้องออกบิงอีกอันไปเนี่ย
เออ เออมึงก็ออกวิ่งไง เออรู้ว่าอะไรคืออะไร
มันบอกว่าเดี๋ยวมึงรู้ มันบอกว่าเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาละครับผมขอกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านไกลแดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผม เฮ้ย
มันเปิดกูอะ
มึงฆ่าได้ยังไงวะเนี่ยโอ้โห
โอ้โหพลังแห่งขวดพลังแห่งขวด
จบแล้ว เอาครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กันในเกม Hero of Newerth นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเรานะครับผมจะแกล้งเป็นผู้เล่นใหม่แบบเล่นไม่เป็นเลยวันนี้เอาอวตารมาแบบ เริ่มต้นคือเป็นตัวแบบเดิมๆ step เดิมๆแล้วก็ขอคนเอ้ยขอคนในทีมว่าเฮ้ยมากลางด้วยนะครับผมแล้วคนในทีมก็หัวร้อนด้วย อารมณ์แบบว่า มึงมึงแบบแพ้แล้วเออ
ไม่มี carry ตีใกล้ อะไรอย่างงี้ ทีแม่งแทงเยอะแล้วมันก็บอกว่ามึงมีเค
เออ
บีมึงแพ้แน่ๆ เออ
เออใช่ คือแบบมึงแบบสบประมาทไว้เยอะเลยนะครับผมแต่ว่าเราเองก็จะยังไม่บอกเขานะเพราะเราแบบว่าเฮ้ยเราเรามาเรามาทำรายการต้นตบเด็ก <laughs> เอาง่ายๆคือเราจะกดมาเป็นการ solo rank นะคุณผู้ชมครับกับ rank ที่ไม่สูงมากนะครับเราก็เลยจะมาปั่นเขานะฮะ แต่ว่าดู step การออกของด้วยเราจะออกของแบบมือใหม่ไอ้ต้นออกของมือใหม่ได้ปะ มือใหม่แบบมือใหม่แบบเอ้ย
มือใหม่อ่ะ นี่ไงเท้าเท้าเลย
เออ รองเท้าเลยรองเท้าเลยเอาเลยนะครับผมเราจะไม่แบบ
เอาเท้าขวานอย่างนี้อย่างนี้น่ารักน่ารักหน่อย
ออกของแบบโชว์ช่ำเออ เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เอาแบบว่าเอออาจจะอาจจะเป็น item ที่แบบ ดูขัดหูขัดตาคุณผู้ชมว่าเฮ้ยทำไมไออันนี้มันออกแล้วมันเก่งกว่าแต่ว่า เราอยากจะให้มันแบบว่าเฮ้ยปั่นๆเนี่ย step ถึงแต่ออกของไม่เป็นนะมันเป็นยังไงเออ
แม่งเอ้ยของกูแบบน่ารักมากเลยจักรจี้จัดเลยออกแบบเนี้ย
<laughs> ออกขวานมาลัดชีพอะเป็นไง ไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิดนะออกของมาลัดชีพเนี่ยแต่
แต่ มันไม่มี stat เลยสักชิ้นเดียว
เออใช่ไม่มี stat
ซึ่งเปปเปอร์แม่งต้องใช้ของ stat ไง
ใช่ใช่เปปเปิลถ้ามันไม่มี stat มันก็จะแบบตีเบาอ๋องั้นเนาะ ดูดิ โอ้สภาพ นี่แล้วเบมอสนั่นคือมาแก๊งเลยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเขากลัวแล้วว่ะ เออเขาวิ่งมาแก๊งให้ว่ะ
ออกมาปักหัวให้ด้วยนะดีดีจัดดีจัดเอาครับคุณผู้ชมครับ
ไอ้ บอร์ดนี่ปักเหมือนแบบดักดักบอบีดไม่คิดเกิดไอ้ไอ้บอลชีเป็นคนปักบอลชีเป็นคนปักเองเลยเออทีมเราแบบว่า
<laughs> อ๋อ
ตั้งใจเล่นกันดีนะ
เออว่ะนั่นจะเล่นดีว่ะเออใช่ใช่ใช่ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอาละครับคุณผู้ชมครับมาได้ดูฮีโร่ดีกว่านะครับผมเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่นอนครับผมทีมเรามีเปปเปิลนะครับผมมีฟินบิสวูดแบ็กสมิธนะครับผมเออทางด้านของเบเฮมอสและ ทางด้านของวอร์ชีฟนะครับผม อ่า มึงลองแกล้งพิมพ์ดิว่าออกรองเท้าแล้วอะไรต่อ เออ ได้รองเท้าแล้ว <laughs> มึงลองออกของตามมันที่มันบอกมาทุกอย่างเลยดิเออ ออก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 ตามแม่งทุกอย่างเลย
เออมันบอกอะไรกูออกไงโอเค
เออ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 เราเรียกว่าการสุ่มสุ่ม สุ่มออกของตามผู้เล่นที่ประสบการณ์สูง
แล้วถ้ามันบอกกูออกเกมอ่ะ
เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าไปออกเลยเขาดูยังไงแล้ว
<laughs> มันเงียบอ่ะมันเงียบอ่ะ
บอกว่าแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยไม่ก็เก็บตังค์ไปเลยเก็บตังค์ไปเลยเก็บตังค์ไปห้าหกพันเลย เออ โอ้โหฆ่าไม่ได้ว่ะเพื่อนเดวเลอร์ว่ะ
โอ้แม่งมีแม่งหก
ใช่สำหรับอีกทีมนะครับผมมีเดวเลอร์ครับที่ถึกๆนะครับมีทางด้านของเออวอร์ชีฟนะเอ้ยขออภัยวอร์บีด มีอมาดอนนะผมโอ้โหอย่างอึดเลยฮะและยังมีพวกกันเบดกับไนฮาวอีกที่สามารถที่จะ เออเขาเรียกว่าหนีได้นะผมวอร์บีดก็วิ่งหนีได้ไนฮาวก็วินวอล์ก
โอ้โหไม่โดนว่ะ เสียดายว่ะ
โอ้โห จบเลย
น่าจะโดนนะ
ใช่โดนแล้วมันตายเองนะสภาพเนี้ย
ใช่
นี่ครับเตะไปหาครับ รอรอฟินก่อนเฮ้ยเอ้ยถามเพื่อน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 ออกอะไรต่อดี เฮ้ยไอ้ฟินมันคุยด้วยเนี่ย เออ สภาพสภาพ <laughs> เออ นี่ครับผมไปแล้วครับผมโอ้โหตันฆ่านะฮะโอ้โห มึงฆ่าด้วยเหรอมึงโหดมากเฮ้ยใช้ได้ใช้ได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 ้ ใช้ได้ใช้ได้ได้ได้ เราอย่าโยนเกินนะผมเราอย่าโยนเกินครับ เฮ้ย เบเฮมอนนี่บอกว่าเรามาแก๊งหลายรอบแล้วนะครับผมไม่ได้สำเร็จสักทีนะฮะแล้วก็เป็นการอะไรที่ ผมว่าไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะเรากดได้แล้วฮะเราก็เลยแบบว่าเขาก็มาแก๊งเอ้ยโอ้ตรงนี้ช็อตนี้สวยว่ะเฮ้ยสวยว่ะขอตั้งงามๆ คูปแล้วโยนนะผมนี่ครับหายอยู่ฮะ
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
มึงคายอยู่คนเดียวในต้นขนาดมึงเล่นแบบนี้นะเนี่ย <laughs> เตะฟินเลยเตะฟินเลยต้องเตะเตะฟินเลยเตะฟินเลยเออเตะฟินเลยเตะฟินไปเลย
ไม่ทันว่ะโอ้จังหวะมึงไม่ทัน
เอ้ยต้องเตะฟินไปแล้วล่ะจริง แล้วบอกว่าโทษกูเล่นไม่เป็นมึงแนะนำกูหน่อยเออเนี่ยแหละ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวถ้ามันปิดไม่เป็นนี่หายนะมึงโยนทั้งเกมไปนะเล็กสนุกสนุกมึงแล้วนะ
เอ อ เออปล่อยแม่ง ปล่อยแม่งเราแบกได้อยู่แล้วสบายสบาย สบายสบาย เนี่ยนี่แหละเนี่ยเนี่ยเตะเลยเตะเลยเตะเตะเออไปแล้วไปแล้วโอ้ยโอ้ยตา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 ย
วางทางด้วย
เออ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ขอโทษฟิน โทษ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 จัดเลย เออโอเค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  เออออกอะไรต่อออกอะไรต่อ แกล้งเป็นผู้เล่นใหม่ที่แนบเนียน ออกอะไรต่อดีวะ เฮ้ยเก็บตังค์ไว้เลยเก็บตังค์ไว้เลยทั้งนั้นเก็บตังค์ไว้เลย โอ้โหเอามาดอนมาต้องซื้อครับผมวันนี้ครับ วอร์ดหมดแล้ว เฮ้ยโอ้โหมึงให้กูออกวอร์ดเหรอ ไม่ได้
เฮ้อ
โอ้โห
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อย่างแรงเลย เฮ้ยไม่มีใครช่วยกูเลยเหรอเฮ้ยมันเริ่มหมั่นไส้มึงแล้วต้น เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งออกต้นเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์ร้อยเพื่อนแนะนำก่อนไม่มีใครแนะนำกูเลยเหรอ
โอเคโอเค
ตังค์กูสามพันแล้วเนี่ยเฮ้ยเราแกล้งพิมพ์นี่แล้ว เออไม่มีใครแนะนำเลยเหรอตังค์กูสามพันแล้วเนี่ย แนะนำหน่อยครับ เออ เออ แนะนำหน่อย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  เออ สุดยอดสุดยอดสุดยอด มันไม่ตอบว่ะมันเงียบว่ะ
มัน มันมันนิ่งว่ะมันนิ่งว่ะมันนิ่งว่ะ
มันนิ่งมันนิ่ง เก็บเก็บตังค์แม่งไปเรื่อยๆเลยจนเกมแพ้เกือบแพ้แล้วค่อยออกแล้วค่อยออกมึงได้อยู่รอรัดเอา รอรัดเอาเออเรียบร้อย อ้าว
แม่มันจะหอมฉุย
อ้าว โอ้เจ็บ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 เฮ้ย นี่เออ เออ เออเรียบร้อย
เฮ้ยฟิตมันหัวร้อนมันด่ากูแล้ว
<laughs> ออกอะไรดี บอกมึงแนะนำกูมาชิ้นหนึ่งก่อนเร็วๆสามพันหนึ่งเหรอเนี่ย
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เออ
มันบอกว่าออกไปเกมไปเถอะ
<laughs> กูไม่ออก
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
บอกว่าไม่ได้ยิน โอ้โหจบแล้วมึงไปพิมพ์อย่างนั้น <laughs>
เอามันมันมันหัวร้อนเล็กมันตายสองตัวเนี่ยมันหัวร้อนอะไรกูเนี่ย
มันมันออกของปั่นต่อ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 มึงต้องปั่นต่อมามึงมาสายนี้แล้วต้น มึงต้องออกของปั่นปั่น ดาบทอง
โอ้โหเล็ก ถามจริง
เฮ้ยบิงเสร็จแล้วดาบทองเลยบิงเสร็จแล้วดาบทองมึงเล่นไหวปะ
เอาดิเอาดิเอาดิอ่ะ อ่ะสบายกูว่ากูได้เอาดิอ่ะ
เออ เออมามา <laughs> เกมนี้เราไม่ได้รับเออโอกาสจากกูรูนะครับผมไม่เป็นไรครับเกมหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมครับ แต่ผมว่าคอนเทนต์นี้มันดีนะครับผมเป็นการออกของสุ่มนะครับผม
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
โอ้โห อือ
แบบเนี้ย
ฮุกแม่งครับผม
กูจะแทงให้มิดเลยเด็กๆไปน้อง
นี่ครับไปไหนครับ บิงมาแล้วด้วยนะฮะ ไปไหนวะเฮ้ย นี่
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นฮะ
นี่ แปดศูนย์ไอ้ต้น จบแล้ว สภาพ สภาพ จบแล้วจบแล้วจบแล้วเขาเรียกว่าสุ่มออกของ คอนเทนต์มั่วที่หายกูบอกตรง
มึงไม่สุ่มอะมึงดาบทองมาขนาดนี้แล้ว
<laughs> ช่วงนี้กระแสการสุ่มกำลังมาต้น ว่านะ เดี๋ยวเราทำคอนเทนต์นี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับผมอันนี้คือคิดได้สดๆเลยนะเราจะสุ่มออกของตามคนที่แบบว่า
พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครจะหยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้นโอ้ไม่รู้จัก
คนที่เราหมายปองดีกว่า เออ
ตบกูยังลูก
เดี๋ยวรอนะผมไว้ไว้เราแบบว่าขอดู feedback จากคลิปนี้ก่อนนะผมสุ่มออกของนะฮะ มันดีหรือเปล่าอันนี้คือยังไม่สุ่มเพราะมันไม่มีใครบอกเรา
เล็ก แต่แต่อีกทีม carry เยอะมากนะดาบทองตกมานี่น้ำตาไหลนะ
เออ ลองคิดดิถ้าสมมุติว่ามึงสุ่มออกของตามเดวเลอร์เอ้ยไม่ดิสมมติสุ่มออกของตัวต่อไปเป็นกันเบดอย่างเงี้ยแล้วมึงต้องออกวินวอล์กตามเขาหรือว่ามึงต้องออกแบบคิที่ข้ออย่างเงี้ย มันจะมันเลยนะเว้ยต้น
Hot streak.
สมมุติว่าตัวต่อไปที่เราจะสุ่มออกก็คือตัวของวอร์บีดวอร์บีดออกอะไรชิ้นต่อไปเราออกตามแล้วแม่งออกนูอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ อือหือ อือหือ
อุ้ยมี damage เลยนะ <laughs>
เข้าปะทะตรงนี้
ของมึงจะสเปะสปะมากอะต้นจริงๆนะ
เข้าปะทะตรงนี้
น่าสนุกนะครับคุณผู้ชมครับ
มันจะเล่นได้จริงใช่ไหม
มันจะเล่นไม่ได้จริงแน่ๆสมมติว่าอยู่ๆ Blacksmith บอกเฮ้ยชิ้นต่อไปจะออกของตาม Blacksmith แล้วอยู่ๆ Blacksmith แม่งออกของแบบไร้สาระมา Codex เนี้ย
มีอีกไหมงามไส้
กูเลยออกตามเออมันจัดเลยนะ โอ้โหเดือดที่เบ่งเลยวะ โอ้โห
มีอีกไหมงามไส้ เด็กๆไปน้อง
ถือว่าเกมนี้เรา เราเป็นเปปเปิลน่ะเราถนัดเกินไปอะ ว่าต้องไปหาตัวที่มึงอ่อนกว่านี้ต้น
<laughs>
มึงเก่งเกินไปอะตอนนี้มึงฟาร์มเร็วด้วยดิโอ้โห จี พี เอ็ม เกือบเจ็ดร้อยครับคุณผู้ชมครับ เราจะไม่อ่อนข้อเรื่องของการ
เข้าปะทะตรงนี้
last creep นะเพราะว่า last creep นี่มันเป็นสิ่งสำคัญของเกมครับ
ระวัง What a pimp.
มันหยุดไม่ได้จริงๆครับ last creep เนี่ย ไงวะ
เฮ้ยป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เข้าปะทะตรงนี้
โอ้โห
เข้าปะทะตรงนี้
เอายังไงเดี๋ยวผมที่เลนล่างครับไดเปิลเราฮะ
เข้าปะทะตรงนี้ เข้าปะทะตรงนี้
เอาไง ไดเปิลกับตัวนี้โอ้โห
เอามือลั่นเอ้า
เอา บิงกลับบิงกลับก่อน
มือลั่นลิ้นกูลั่นเมื่อกี้
<laughs> โอ้นั่นบนโดนนั่นน่ะ เฮ้ยมันก็สู้มันได้นะจริงๆนะ นี่ครับบอบีดครับผมมาดันป้อมนะครับแล้วก็เรา warp ลงแล้วนะผมพร้อมกับโพสต์คีที่ cooldown เสร็จพอดีครับผมคนบอกคุณลึกไปหรือเปล่าเพื่อน
มีอีกไหมงามไส้
ลึกไปหรือเปล่าครับ เฮ้ย double แบบเออ มึงไม่ใช่ Twin Blade มาตีสององสองครั้ง ตัวตึงครับผมต้องออกดาบทองเท่านั้นนะครับ <laughs> กูบอกเลยมึงเอ้ย
มึงเตรียมโดนด่าเลยกูบอกเลยมีได้หล่นแน่ๆเกมเนี้ยได้หล่นแน่
เออไม่เป็นไรสบายสบายให้ฟินเขาได้มี damage มั่งเผื่อฟินได้ถือไงต้นหล่นปุ๊บมึงถือเออฟิน
ๆโอเค
สบาย อะไรของมันเนี่ย โอ้โหพิมพ์แบบนี้ <laughs>
ยาวเลย
เล่นแล้วกูไม่ไหวละแปรที เออกูว่าแพ้รอคอน <laughs> เฮ้ยนี่ไงเป็นไงล่ะมันบอกว่ารอคอนแล้ว
เข้าปะทะตรงนี้
ใจร้อนมาพิมพ์ใจร้อนนะ
<coughs> ไม่รู้จัก professor ศาสตราจารย์
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
พลตำรวจจัตวาต้นซะแล้ว ผู้จัดการทุกความพ่ายแพ้นะครับผมให้เกิดขึ้นจริงนะหลอกหลอกให้ไม่มีทางเกิดขึ้น ดูดิอ้าวมาดอนยังขนาดเนี้ย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้โห
โอ้ไม่รู้จัก
ไป
ตบกูยังลูก
ดาบทองมาแล้วคุณผู้ชมครับ แม่ เราคิวขนาดนี้บอกว่าเราแพ้ได้ไงวะ
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เหลือไว้เศษหนึ่ง แสดงว่า damage เรายังไม่พอ
ใช่ damage เรายังไม่พอยังขาดอีกเยอะเลยเยอะขาดเยอะเลย เราต้องการที่จะตีแล้วตายไปเลยนะครับผม <laughs> โอ้สภาพ อือ เรียบร้อยครับสวยครับสวยครับ นี่ครับตันอย่างงามครับผมแต่ว่าเราไม่มีครับผมโอ้โหไม่มีมานาครับ คูดาวก็ยังไม่เสร็จ โอ้โหตัวนี้จริงๆเหรอ นี่ครับเขาพยายามที่จะมาเข้ามายุ่งกับเราครับผมมาเจาะแจ๊ะนะครับอย่านะตายนะก็บอกก่อนนะอุ้ย
เป็นเดวิดวอล์ก
อุ้ย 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 อุ้ยไม่ตายด้วยเวน ชิบหายแล้วต้น วาร์ปก่อนนะเพื่อนวาร์ปก่อนนะเพื่อนเอ้ย เออมาแล้วมึงทีนี้แหละมึงมึงมา มึงมา <laughs>
damage ห้าร้อยอะ
ดาวทอง damage ห้าร้อย เอาแล้วคุณผู้ชมครับ
อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
สุดยอดแห่งการออกของ ก็กูบอกว่าออกไปก็กูไม่รู้ออกอะไร เปิดบนก่อน <laughs>
มีอีกไหมไอ้งามไส้
มึงก็บอกเลยว่ามึงไม่แนะนำกูอ่ะ เออ ไม่เออ เออ บอกว่าไม่ได้เล่นนานแล้วไม่รู้ไม่รู้อะไรคืออะไร เออไม่รู้อะไรคืออะไร
มันบอกว่าเดี๋ยวมึงรู้ มันบอกว่าเดี๋ยวมึงรู้เดี๋ยวมึงรู้ มันมันบอกว่าวอลบีจะได้ บี เค บี แล้วเดี๋ยวมึงรู้ไอ้ฟินบอกงี้
ระวัง
ต้นเกมก็พูดได้ <laughs> เขาบอกงี้เขาว่างี้กัน
โอเคโอเคโอเค โอ้โธ่เป๊ปแพ้แล้วคนเลยนะ <laughs> ปัญหาว่ามึงเป็นคนที่ทำให้ทีมแพ้ต้น
โอ้โหเฮ้ยมันมันมันเหมือนผู้รู้อนาคต
ใช่ มันบอกว่า มึงเป็นคนที่ทำให้เกมแพ้ต้น โอ้โธ่เราออกดาบทองเราผิดตรงไหน โอ้ต้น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 โดนแล้วเวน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  เวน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  เออ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยสู้แม่งดิเฮ้ย
ไม่ขนามือพี่เลย
นี่ ไงกูตีทีเดียวตายอ่ะ
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
กูตีทีเดียวตายมึงยังบอกกูแพ้อีกเหรอฮะ
ตบเลี้ยงลูก
กูตีทีเดียวตายด้วย
เออ ขมับทีครึ่งหลอดนะ
เออ มึงบอกกูจะตายได้ไงวะ คิวแม่งสักห้าสิบที่บอกว่ายังแพ้อยู่ไหม โอ้สภาพ <laughs> เอาอะไรมาดีอะ
อยากเล่นเขียวมากเลยว่ะแม่ง
เอาแบบ
save ตัวเองเยอะเลย
มันไม่แนะนำมึงเลยเหรอวะ
ไม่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 พูดเลยไอ้แค่มึงคิวขนาดนี้เป็นมึงจะกล้าแนะนำกูเหรอ
แม่เสียดายวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันคลิปหน้าเราต้องตามหาปรมาจารย์ให้ได้หรือไม่ก็สุ่มออก item ตามเขาไปเลยไว้ต้นช่วงนี้คอนเทนต์มันกำลังมาช่วงสุ่มของอ่ะต้นเคยเห็นปะ
เออกล่องสุ่มอะ
เออเราก็สุ่ม item เลยเนี่ยอย่างเช่น item ชิ้นต่อไปที่บอบีดออกเราจะออกตามครับผมแล้วถ้าแม่งออก ออก item แบบไร้สาระมารองเท้าสองช่องเนี่ยต้องออกตามมันเข้าใจปะ สภาพโอ้โห
เฮ้ยมันยังแรงไม่พอ
ต้องเก็บชาร์จเพิ่ม
ต้องว่าต้องมีทวินเบดไหมเคาะปักปัก
<laughs>
แบบติดขี้ติดขี้
เออว่ะใช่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  ใช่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  ไม่ก็ออกคลิเลยนะต้น
มันมันจะช้าไปอะ
เหรอเออได้หมดอ่ะ อย่าลืมว่าทีมมึงไม่ไหวนะ ที่มึงทำทั้งหมดนี่คือมึงไหวคนเดียวนะต้น มึงต้องคิดถึงผลประโยชน์ของทีมด้วย โอ้โห
เข้าปะทะตรงนี้
พอบิดเรานำแล้วฮะช็อตนี้ผมนี่ครับเจอครับตรงนี้ โอ้โหมึงจะหนีถึงวิ่งไหนถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย เอาไหนฮาวเจอพอดี
โอ้ย
โอ้โห
บุดบอด
โอ้โหดาบทองวิ่งไล่อะ ปาตีป้อมไปจนจบจบไป
เอาของเอา
ระวัง
เออเขาก็เป็นทางเลือกที่ดีนะฮะเพราะว่า จะทำให้เราสามารถที่จะ
เฮ้ยโซโล่ได้นะ โอ้ทีมกูจะคอนอย่างเดียวเลยวะ
มันจะคอนอย่างเดียวเลย
มันมันปกเปียกจังวะทีมกู
อย่าหาพร เออ ทีมมึงท้อจัดเลยต้นตอนเนี้ย โอ้โห ว่ามันยี่ห้าทีมันคอนแน่ๆเลยสี่คน พินบอกแพ้แล้ว แอรี่กูยังท้อเลย
ไอ้ลิงจ๋อเอ็งอย่ามาทำซ่า
เออ นั่นแน่จะแย่งมึงเก็บไปนะไอ้ฟินน่ะนั่นแน่ <laughs> โอ้มันหลายเว้ยว่าคนมันแซ่บว่ะ
เด็กคนนี้มันร้ายเดี๋ยวต้องต้องต้องโดนแบบบันจี้จัมป์
<laughs> โยนแม่งไปเถอะจริงๆโยนแม่งไม่เปิดเลยเนี่ยก็ยิงไม่มี damage แล้ว โอ้โห ฟินค่าสองตายสามยังไม่มีนูเลยยังไม่มีอะไรเลย
เข้าปะทะตรงนี้
ไงวะอ้าว นี่ครับตันครับผมแล้วโยนนะผมโอ้โหตายอยู่นะฮะตรงนี้ตีครับผมอย่างแรงครับผม โอ้แรงแรงกว่าแรงกว่าเขียวไว้ก่อนนะผมเขียวไว้ก่อนครับ รอยกลอยนะฮะตรงนี้ครับผมรอชังเทสหมดครับผมช่วยกูยิงหน่อยเพื่อนเออ มามันหมดแล้ว โหนานกันนะเนี่ยเอ้ยไอหมามึงนานจังนะ
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
อ่าหวัดดีเบล หวัดดีเบล
ไม่ขนามือพี่เลย
ไม่ตายเหรอครับ
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
โอ้ไม่รู้จัก
<laughs>
ตบกูยังลูก
นี่ครับมันต้องแบบนี้ครับ เออ เหมือนเหมือนเขาพยายามลุมเราอะ
Finish so soon.
โอ้ยทีมมึง หนีไปแล้ว นี่มันทีมแห่งสุดยอดแห่งการท้อนี่วะ
<laughs> ท้อทั้งคู่เลยทีมกูจะชนะก็ท้อทีมอีกทีมแม่งไม่ชนะแม่งก็ท้อโอ้โห
สุดยอดแห่งการท้อ โอ้โห โอ้ สภาพ สภาพ <laughs> นี่มันต้องปฏิเสธการโหวตแบบนี้ วินเบดมาแล้วมึงอย่าลืมโยนฟินเข้าไปบ่อยๆด้วยต้น
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
โอ้โหเปิดไหวปะเนี่ยไม่ไหวครับผมหนาเกินครับ ต้องให้พวกไอ้นี่มานะผมตัว carry ที่สามารถตีป้อมได้นะอย่างฟินอย่างนี้ได้นะ เราเองไม่ไหวครับผม โอ้คาถาฟ้าให้ด้วยว่ะ โอ้โหประคบประงมอย่างดีนะครับผมนี่โซโล่นะครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เพราะว่าต้นตบเด็กเขาจะโซโล่กันนะครับผม รายการนี้ปกติแล้วทำสิบห้านาทีนะแต่ว่ามันไม่เคยสำเร็จเลยนะครับจริง คือจนกูท้อแล้วเนี่ย แต่ว่าวันนี้นะผมเราจะมาลองอะไรใหม่ๆนะฮะ เออ มึงอย่าตีเพื่อน เออดีว่ะ แล้วทีนี้กูจะทำไงให้ตายล่ะ กลับบ้านก็ได้วะใช่ โอ้โหสิบวิ เอาละฮะ item ฟินมาเป็นทางด้านของนูโซนจริงๆด้วยนะครับผม เอางี้ต้นไว้มึงสุ่มเลย
สุ่มอะไรวะ
ไว้มึงสุ่มเลยไหนๆก็ได้นะ เบเฮมอสออกอะไรต่อไปมึงเอาอันนั้นโอเค
โอเคแล้วถ้าเขาออกบิงมากูกูต้องออกบิงอีกอันปะเนี่ย
เออ เออมึงก็ออกวิ่งไง
<laughs> มึงติดตลกอะอเล็ก
<laughs> ปั่นเลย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  เออออกวิ่ง
<laughs> โอเค
มึงก็ไปวัดใจเอาเองแล้วกัน มึงไม่ต้องภาวนาออก
ขอให้มันออกของดีๆแล้วกัน
เออออกเป็นพวก
ออกออกเอลชาร์ดก็ได้อะไรก็ได้กูเล่นได้หมดอะ
hard เออ ดูก่อนครับเออเบมอสมีสองร้อยแล้ว หรือเอาคนรวยดีว่า ไม่มีใครรวยไม่มีใครรวยเลย
ไม่ขนามือพี่เลย
โอ้โห อย่างแรงครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> ตบกูยังลูก
แต่เงินเราจะไปรวยกับเขานะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเนี่ยครับ เบกว่าจะได้ค่าหนึ่งคิวนะฮะ เราจะต้องหาคนอื่นก่อนระหว่างทางวะ ระหว่างทางเป็นการใช้เงินก่อนนะผมฟอกเงินก่อนนะครับ โอ้โหไปนู่นแล้วผมเบมอสเปิดให้ด้วยตัวนี้ต้องให้เขาคิวจริงๆอ่ะ
ฟ้า
โอ้โหบึ้มจัดๆนะผมสวยจัดๆครับเบมอส
นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
โอ้โหตายอยู่ดี นี่ไงตันโอ้โหอย่างแรง
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้วพี่เลย
ทุบแม่งเลยนะผมแล้วนี่ครับผมกดเขียวครับหนีมาก่อนนะ
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ ตบกูยังลูก
โอ้โห แรงสุดๆ โอ้โหแรง
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ย
เฮ้ยต้นมันออกอะไรคิดดิ
นี่โบกปูนได้อะไร
รี
เบเนี่ย
เนี่ยเฉยเลยเว้ยไอ้แดงแตก
สกิลรีสกิล
เออเห็นเปล่า
เฉยเลยเว้ยเฮ้ย
เห็นเปล่าถือว่าใช้ได้นะถ้ารี skill อ่ะ ออกตามออกตามออกตาม ออกตามเลยออกตามเลย แม่นั่นแน่นั่นแน่โอ้โห
ไม่ขนามือพี่เลย เนี่ยนี่มันคนที่
ทุบขนาดนี้ ทุบขนาดนี้ <laughs> ปิ้นงอนแล้วมึงอ่ะ ไปบูบี้เขาชิบหาย
เอ้ยลองลองเตะมันอีกทีไหมลองเตะอีกทีไหม
เออเตะเตะแม่งเข้าไปดิเตะ
กูว่ามัน
เตะเลยเตะเข้าไปจังหวะแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเอามาดอนเนี่ยเตะแทนมาดอนเนี่ย
เดี๋ยวรอรอ
รอเลย นูสโตนใช่ไหมมึงนี่ไงไปแล้วด้วยไปแล้ว
<laughs>
เตะแม่งตลอดเตะแม่งตลอด เตะแม่งจนกว่าจะร้องขอชีวิต
หนูไม่กันทีมเราโยนนะเล็กเล็ก
ฮะ
<laughs> หนูไม่กันทีมเราโยนนะ
เออนั่นแหละ
มันกันอีกทีม
เฮ้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีกเตะไปอีกเตะไปอีกเฮ้ยฮุกไปแล้วอุ้ยชิบหายแล้วเตะฟิงเข้าไป
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
เตะฟิงเข้าไปเตะฟิงเข้าไปเตะฟิงเข้าไปกลางวง มันหนีว่ะมันหนีว่ะ โคตรโยนเกมเลยชิบหาย โยนเกมจัดๆแต่คิดเราต้องคิดว่าเราไหวกันนะคุณผู้ชมถ้าอยากทำแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ไหวอย่าทำนี้นะโดนด่านะครับ เตะแม่งเข้าไปอีกเตะเข้าไปไหนวะมึงไปไหนวะนี่นี่นี่
โอ้ยเพื่อนเราตายไปคนหนึ่งแล้วนะ
เออเตะไปเตะไปเออนั่นแหละ อุ้ยอุ้ยเขียวไม่มี
โอ้ยโดนแล้ว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้เขียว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  โอ้โหมึงมานี่ดิ
เอาเหี้ยเดี๋ยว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 
โอ้ยเตะว่าวเตะว่าวโดนคีบอีก เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อนเอาชัวร์ก่อนชัวร์ก่อนชัวร์ก่อน เออรี skill แล้ว
จะรี skill แล้ว จะไปแกล้งมันเลยเล็กพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะเกลียดกลัวเปล่า
เออ พอพอพอเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวแพ้
แค่แค่นี้เขาก็จะจะเกลียดกูแล้ว
โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วนะเป็นประกันของปากของคอพอ เออ คอนกัน
พอแบบพอความสุด
เอาว่ามึงกดเลยป่ะมึงกดเลยป่ะป่ะกูว่าคอนแล้วป่ะ ถือว่าเกมนี้เราแพ้แล้ว
อันนี้อันนี้คือเราต้องแพ้ใช่ไหมกดกดกันกดกันจริงเลยเนี่ย
สภาพ ไม่ได้อย่าไป มึงอย่าไปทำอย่างนั้นที่ผายโดนด่านะ
โอ้ยไม่ออกทวินเบดว่ะ เอ้ยออกฮาคอน
เออ ทุบทีเดียวพอครับผม
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ทุบตายครับผมทุบมือ ดันไว้ผมจะทุบสู้ครับผม ทุบสู้ครับผมมา
นามือพี่เลย
อย่าให้กัดก็พอ
ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ตีสู้แม่งเลยโอ้เบดเนลนี่ผมจะยกกลับครับผมโอ้โหไม่เข้าเลยว่ะ ชิบหายแล้วต้นชิบหายแล้วต้นดาบทองต้น ต้นดาบทองต้นเออ มันเอาไปแล้วต้นไปแล้ว
ดาบทองตกแล้ว เล็ก ดาบทองตกแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วผมบอกเลย เอาละครับผมมาตรงนี้ครับผมอีกทีมหนึ่งกำลังจะไฟกันแล้วนะตรงนี้มียุทธหัตถีแน่นอนนะผมและแล้วนะครับเราก็เข้าไปด้านหลังยกครับผมเดวเลอร์ตายไปหนึ่งนะตรงนี้แล้วรี skill ทำงานเอาเดี๋ยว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 
อือหือ
เฮ้ย เอา buyback เลยว่ะเฮ้ยหัวร้อนว่ะ เฮ้ยมันได้ดาบทองวนมันเหิมเกินขนาดนี้เลยเหรอดาบทองมือไหนเนี่ย โอ้โห โอ้นี่ไงเจอพอดี เจอพอดีอุ้ยนี่ไงดาบทอง ดาบทองคืนกูมาขอคืนกู
ขอคืนก่อนขอคืนก่อนมันมาไว
โอ้ไม่
มา
ไปไว
รู้จัก ตบกูยังลูก
เออกลับคืนสู่เจ้าของอ่ะ
โอ้ damage แบบทะลักมากเล็กเจ็ดร้อยแล้วอะ
เจ็ดร้อย
โอ้
เออ
เอา เอาทีมมันก็คอนทีมวัวคอนสรุปทีมมันคอนก่อน
ยี่สิบสามยิวตายสอง assist หกครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมอยากมีอะไรแนะนำเราก็สามารถแนะนำได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวันสามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย